สวัสดีครับ วันนี้ Youteban Studio ก็จะมาเล่านิยายเรื่อง นักรบเลือดมังกรลินลี่นะครับ ในตอนที่ สิบสาม ตั้งเป้าไขว่คว้าพลัง สอง เวลาค่ำสมาชิกตระกูลบาลุกทั้งสามคน และแอสลีย์พ่อบ้านของพวกเขาจะกินอาหารพร้อมหน้าพร้อมตากัน วอลตันตัวน้อยจะลุกขึ้นส่งเสียงดังน่ารัก หัวเราะร่าเริงอยู่ที่โต๊ะอาหาร พอทานอาหารค่ำจนเสร็จ พ่อบ้านผู้รับใช้ชรา ก็นำวอลตันกลับไปที่ห้อง ขณะที่ลิลลี่กับฮอกบิดาของเขาเริ่มสนทนากัน จริงสิ ท่านพ่อ ระหว่างจอมเวทกับนักรบผู้ใดแข็งแกร่งกว่ากัน ลิลลี่สงสัย ฮอกจ้องลิลลี่แล้วหัวเราะเบาๆ ส่ายหน้ากล่าวว่า ลิลลี่ จอมเวทกับนักรบต่างหากที่มีความแข็งแกร่งของตนเอง ในระดับที่เท่ากัน บางทีจอมเวทอาจดูแข็งแกร่งกว่านักรบอยู่บ้าง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ฐานะของจอมเวทจะสูงส่งกว่านักรบในระดับที่เท่ากันมากนัก ตัวอย่างเช่น จอมเวทสองธาตุผู้นั้นอยู่ในระดับที่แปด กติกาสถานะในสังคมบางทียังเหนือกว่านักรบระดับที่เก้าเล็กน้อย ถ้าพวกเขามีพลังต่างกันเล็กน้อย ทำไมถึงสถานะต่างกันใหญ่หลวงขนาดนั้น ลิลลี่สงสัย ฮอกหัวเราะ ก่อนจะอธิบายเรื่องนี้ ลูกควรจะเข้าใจระบบการจัดลำดับของจอมเวทเสียก่อน มีอยู่ถึงเก้าระดับ นักเวทระดับแรกและนักเวทระดับสองถือเป็นนักเวทชั้นต้น นักเวทระดับสามและสี่เป็นนักเวทชั้นกลาง ระดับห้าและหกถือเป็นนักเวทชั้นสูง สามระดับเหนือจากนั้น ระดับเจ็ด แปด เก้าล่ะ จอมเวทพวกนี้จะทรงพลังและน่ากลัวมาก และแน่นอนว่าที่เหนือกว่านักเวทระดับเก้าก็คือนักเวทระดับเซียน เหตุผลที่นักเวทมีสถานะในสังคมก็เป็นเพราะเวทที่ศักยภาพในการทำลายล้างสูงของพวกเขามีอยู่มาก ฮอกหยิบแก้วน้ำผลไม้มาถือและจิบหลังจากพูด ศักยภาพการทำลายล้าง ลิลลี่มองบิดาของเขา พอวางแก้วน้ำผลไม้แล้ว ฮอกพยักหน้า นักรบคนหนึ่ง ต่อให้เป็นนักรบเลือดมังกรก็ตาม สามารถฆ่าคนได้มากสุดร้อยคนในการตวัดดาบคราวเดียว เมื่อเผชิญหน้ากับกองทหารเป็นล้าน อย่างมากก็ฆ่าหัวหน้าพวกเขาได้ แต่เมื่อผู้นำคนหนึ่งของพวกเขาตาย เขาก็สามารถหาคนอื่นแทนได้ แต่เซียนจอมเวทเล่า ถ้าเขาเลือกใช้เวทต้องห้าม เขาสามารถกวาดเมืองทั้งเมือง ทำลายทหารได้เป็นกองทัพ พอทหารถูกทำลายล้างทั้งกองทัพ ต่อให้หัวหน้ารอดตาย ยังจะใช้การอะไรได้อีก ฉะนั้นจอมเวทชั้นเซียนของอาณาจักรจึงน่ากลัวกว่ากองทัพ ลิลลี่เข้าใจทันที ตอนนี้อย่าเพิ่งพูดถึงจอมเวทชั้นเซียนเลย แม้ว่าจะเป็นจอมเวทระดับแปดหรือระดับเก้าก็สามารถใช้เวทที่น่าทึ่งได้และสามารถเปลี่ยนแปลงผลการต่อสู้ได้ นี่คือสาเหตุให้จอมเวทดำรงอยู่ในสังคมระดับสูงได้ ฮอกพูดพลางหัวเราะเบา ลิลลี่พยักหน้าเงียบงัน ในสงครามแย่งชิงดินแดนในทวีปยูราน ใครใครสามารถจินตนาการได้ว่าจอมเวทมีความสำคัญต่อราชอาณาจักรขนาดไหน ใช่แล้วท่านพ่อ ข้าเคยอ่านตำราเล่มหนึ่ง เทียบกับนักรบคนหนึ่งแล้ว กำลังกายภาพของจอมเวทอ่อนแอมาก แต่ตอนนั้นข้าเห็นจอมเวทคนนั้นโดดลงมาจากหลังของมังกรลมกด เป็นไปได้อย่างไรที่ร่างกายของเขาอ่อนแอ ลิลลี่คาดคั้นต่อ ฮอกตอบ เราค่อยคุยปัญหานี้ทีหลังลิลลี่ ลูกควรรู้ว่า ในทวีปยูราน อายุขัยคนทั่วไป ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ปี จอมเวทและนักรบผู้ทรงพลัง สามารถมีชีวิตได้นานปกติก็ สองร้อยถึงสามร้อย ปีขึ้นไป หรือบางครั้ง สี่ร้อย ปีก็มี จำกัดสูงสุดผู้ก็มีอายุ ห้าร้อย ปี มีแต่ผู้มีพลังในตำนานระดับเซียนถึงจะอยู่ได้ชั่วนิรันดร์ไม่มีข้อจำกัดเรื่องเวลา ลิลลี่ผงกศีรษะ เขาได้อ่านในหนังสือของเขาเช่นกัน แต่ว่าลิลลี่ ลูกรู้เหตุผลที่นักรบและจอมเวทผู้ทรงสวะผู้ทรงพลังมีอายุขัยยืนยาวไหม ฮอกยังคงถามต่อ ลิลลี่สะดุ้ง ลิลลี่มักคิดเสมอว่าความจริงนักรบและจอมเวทที่ทรงพลังอาจมีชีวิตได้ถึง สามร้อย หรือ สี่ร้อย ปี เขาไม่เคยคิดถึงเหตุผล พอดูสีหน้าของลิลลี่แล้ว ฮอกหัวเราะอย่างช่วยไม่ได้ ลิลลี่ ก่อนอื่นพ่อต้องขอบอกลูกไว้ก่อนเลยว่า ในโลกนี้มีพลังธาตุอยู่ ธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุดิน ธาตุสายฟ้า ธาตุแสง และธาตุมืด นักรบและจอมเวททั้งสองนั้นดูดซับธาตุเหล่านี้จากธรรมชาติ ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของการฝึกฝน การร่ายเวทและพลังลมปราณทั้งสองอย่างจะเป็นเชื้อเพลิงและถูกกำหนดโดยธาตุเฉพาะ ถ้าลูกสังเกตดีๆ ลูกจะสังเกตเห็นว่ากลุ่มนักผจญภัยที่ลูกได้พบมาเห็นในวันนี้ ทั้งสี่คน หัวหน้าที่มีผมแดงมีธาตุไฟและปราณยุทธ ส่วนอีกสามคนเป็นพลังธาตุลมและปราณยุทธ หรือไม่ก็ธาตุน้ำกับปราณยุทธ และก็เช่นเดียวกับปราณยุทธ พลังเวทของจอมเวทก็แบ่งเป็นตามธาตุ นี่เป็นครั้งแรกที่ลิลลี่ได้ยินเรื่องเช่นนี้ ตอนนี้เขาได้เรียนรู้แล้วว่าทั้งจอมเวทและนักรบทั้งสองอาศัยการดูดซับพลังธรรมชาติจากสายธาตุตนเอง สาเหตุที่ทำให้จอมเวทผู้ทรงพลังสามารถมีชีวิตได้นาน เพราะเมื่อจอมเวทซึมซับพลังธาตุธรรมชาติเข้าสู่ร่างกายของตนและสร้างพลังเวทที่บริสุทธิ์ เมื่อพลังงานธาตุโคจรทั่วตัวของเขา มันจะปรับปรุงจุดต่างๆในร่างกายและเลือดเนื้อโดยธรรมชาติ ทำให้ร่างกายแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ พอมีร่างกายที่แข็งแกร่งขึ้น พวกเขามีชีวิตยาวนานขึ้นเป็นธรรมดา โดยแนวคิดเดียวกันนี้ เมื่อนักรบฝึกฝนปราณยุทธ พวกเขาจะดูดซับปราณธรรมชาติ โคจรผ่านร่างกาย เขาจะเสริมสร้างพลังให้เข้มแกร่งขึ้น นักรบที่มีพลังมาก ร่างกายของเขาจะแข็งแกร่งขึ้น โดยปกติจะมีชีวิตยืนยาว ฮอกอธิบายรายละเอียดทุกอย่าง ลิลลี่เหมือนรู้สึกเข้าใจทุกอย่างกระจ่างชัด จากที่บิดาเขาพูด ร่างของจอมเวทได้รับการเสริมพลังโดยพลังธาตุและจะแข็งแกร่งตามธรรมชาติแน่นอน แต่ว่าท่านพ่อ ทำไมคนถึงชอบบอกว่าจอมเวทอ่อนแอเล่า ลิลลี่สับสน ฮอกส่ายศีรษะ ลูกไม่ลองคิดด้วยตัวเองบ้างเล่า จอมเวทมีร่างกายที่อ่อนแอ เมื่อเทียบกับนักรบในระดับเท่ากัน และก็เอาแน่เอานอนไม่ได้ ตัวอย่างเช่น จอมเวทระดับแปดอาจมีความแข็งแกร่งทางกายภาพ เท่ากับนักรบระดับสองหรือสาม แม้ว่าเขาจะไม่เคยฝึกทางร่างกายเลย แต่แน่นอนว่าเมื่อเทียบกับนักรบระดับแปดแล้ว ร่างกายของเขาอ่อนแอกว่ามากแน่นอน ลิลลี่ตบศีรษะตนเอง จากนั้นหัวเราะแบบอายๆ ทำไมเขาไม่ตระหนักแนวคิดง่ายๆแบบนี้ ความคิดของเขาทื่อจนเกินไป ถึงแม้จะมีความจริงที่ว่าจอมเวทเสี่ยงต่อสู้ในระยะประชิด แต่พวกเขามีวิธีการของตนเองเพื่อทดแทนส่วนที่ขาดแคลน วิธีหนึ่งก็คือใช้คาถาโล่ป้องกันวิเศษ อย่างเช่นคาถาโล่ดิน โล่น้ำแข็ง โล่สายลม หรือโล่แสง ก่อนอื่น พวกเขาจะใช้เวทป้องกัน จากนั้นก็ใช้เวทโจมตีตอบโต้ แล้วจอมเวทผู้ทรงพลังที่แท้จริง ยังมีวิธีการอื่น คือการใช้สัตว์เวท พอได้ยินคำพูดเช่นนี้ ลิลลี่ในตาเป็นประกาย ลิลลี่ต้องการมีสัตว์เวทเป็นของตนเอง เช่นมังกรลมกดที่ทรงพลัง สัตว์เวทที่ทรงพลังสามารถป้องกันร่างกายของจอมเวทได้ ป้องกันศัตรูมิให้เข้ามาใกล้ วิธีอย่างนี้จอมเวทจะสามารถร่ายคาถาโจมตีของเขาเพื่อสังหารศัตรูของเขา ฮอกยิ้มขณะพูด ลิลลี่ถามทันที ท่านพ่อ คนคนหนึ่งจะมีสัตว์เวทใช้งานได้อย่างไง พอเห็นสีหน้าของลิลลี่ ฮอกหัวเราะอย่างช่วยไม่ได้ มีอยู่เพียงสองวิธีที่จะได้สัตว์เวทมาช่วย คือทางแรกทำให้สัตว์เวทยอมรับใช้เจ้าของด้วยตนเองอย่างเต็มใจ วิธีที่สองใช้พลังเวททำสัญญากับอสูรเวทให้ยอมรับใช้ ความต้องการสำหรับข้อต้นนั้นยากมากสำหรับอสูรเวทที่ยินดีรับใช้เจ้าตัวด้วยตนเอง บางทีมีวิธีเดียวคือ เอาชนะอสูรเวทด้วยการต่อสู้โดยตรง จากนั้นมันจึงยินยอมติดตามลูก ตัวอย่างเช่น ถ้าลูกต้องการควบคุมมังกรลมกด ลูกจะต้องต่อสู้เอาชนะมังกรลมกดให้ได้เสียก่อน คำพูดของบิดาทำให้ลิลลี่พูดไม่ออก เขาต้องการมังกรลมกดตัวหนึ่งเป็นของตนเอง แต่จะเป็นไปได้อย่างไรที่เขาจะมีพลังเอาชนะมันได้ สำหรับวิธีที่สองมันซับซ้อนมากในการเตรียมทำสัญญาผูกมัดกับอสูรเวท มีเพียงจอมเวทระดับเจ็ดเป็นอย่างน้อยถึงจะทำสัญญาเช่นนั้นได้ ฮอกพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย ลิลลี่ตะลึง ท่านพ่อ ถ้าเป็นอย่างที่พ่อพูดก็มีเพียงจอมเวทระดับเจ็ดหรือสูงกว่านั้นถึงจะทำสัญญากับอสูรเวทได้อย่างนั้นหรือ ไม่ ไม่จำเป็น ถ้าเจ้ามีเงินมากพอ เจ้าสามารถซื้อม้วนเวททำสัญญาผูกพันได้ เมื่อเวลามาถึงทั้งหมดที่เจ้าต้องทำคือฉีกมันออกและทำสัญญาเวทรับใช้จะทำงานของตัวมันเอง อย่างไรก็ตามม้วนเวทสัญญาแพงอย่างมาก ฮอกพูดพลางหัวเราะอย่างจนใจ มันแพงขนาดไหน ลิลลี่คาดคั้นต่อ ล่าสุดที่พ่อได้ยินมา ราคาประมาณหมื่นเหรียญทอง และสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่า ต่อให้ลูกมีเงิน แต่แทบไม่ไม่มีในตลาดที่จะหาซื้อได้ เนื่องจากมันหายาก คำพูดของฮอกทำให้ลิลลี่หัวเราะอย่างจนใจ ส่วนที่ยากที่สุดเพื่อจะให้ได้รับอสูรเวทช่วยงานก็คือเอาชนะมัน แน่นอนท่านอาจจะได้รับอสูรเวทที่อ่อนแอมาช่วยงาน แต่มันจะมีประโยชน์อะไร แต่สำหรับอสูรเวทที่ทรงพลัง ท่านมีพลังมากพอจะปราบปรามมันลงได้หรือไม่ ถ้าท่านเอาชนะมันได้โดยใช้กับดักหรือกลลวง อสูรเวทจะยินดีรับใช้ท่านได้อย่างไร ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะโน้มน้าวให้ใครๆยอมรับใช้ท่านโดยตนเองได้ ขณะที่วิธีที่สองใช้คาถาเวทผูกมัด ก็เห็นได้ชัดว่าเงื่อนไขนี้มีเพียงจอมเวทที่ทรงพลังเท่านั้น หรือคนที่มั่งคั่งเท่านั้นถึงจะทำได้ แม้ว่าตระกูลขุนนางก็ยังไม่ยินดีที่จะใช้เงินหมื่นเหรียญทอง เพื่อซื้อม้วนเวททำสัญญาแค่ม้วนเดียว ลิลลี่เม้มปากขมวดคิ้วใช้ความคิด ถ้าข้าต้องการได้อสูรเวทช่วยงานจริงๆ ก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานะทางเศรษฐกิจของครอบครัว อย่างนั้นข้าต้องกลายเป็นจอมเวทระดับเจ็ดก่อน นั่นเป็นเพียงวิธีเดียว ลิลลี่แอบไตร่ตรองถึงความเป็นไปได้ทั้งหมด แต่เขารู้ดีว่าเรื่องเช่นนี้ยากเพียงไร และอุปสรรคแรกในแผนการนี้เล่า คำถามก็คือ เขามีพรสวรรค์ธรรมชาติในการใช้เวทหรือไม่ ที่สำคัญที่สุด เขามีโอกาสเพียงหนึ่งในหมื่น ถ้าเขาไม่มีพรสวรรค์ตามธรรมชาติ อย่างนั้นเขาไม่มีทางได้เป็นจอมเวทแน่นอน และก็จบกันไปแล้วนะครับ ในนักรบเลือดมังกรลิลลี่นะครับ ในตอนที่ สิบสาม กันแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ